สวัสดีชาว Minecraft ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ตอนที่ 4 ในโลกเอาชีวิตรอด Jukucrush ซีซั่น5ครับ วันนี้ทางในเซิร์ฟเราได้ออกให้เราไปหาปีกกันแล้วนะครับ ผมก็เลยได้ไปหาข้อมูลมาว่า DN มีอะไรให้ทำมั่งนะครับ ก็เลยไปเจอเครื่องนี้มาฮะ อยากเอามาเสนอให้ทุกคนลองเอาไปเล่นกันนะฮะ มันไม่ใช่บั๊กนะครับ มันคือเครื่องทำทางน้ำแข็งนะครับผม ส่วนเจ้าของโมเดลนั้นเดี๋ยวผมจะปักลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ทุกคนไปทยอยกันดูได้นะครับของเล่นเขามีเยอะจริงๆนะฮะโอเคฮะถ้างั้นเราจะมาลองประกอบกันเลยนะครับ ทีนี้เราจะมาสอนวิธีการสร้างนะครับ ให้เราวางบล็อกธรรมดากับบล็อกสลามให้เป็นลักษณะอย่างนี้นะฮะ ต่อไปเอาบันไดออกมานะครับ เอาบันได อะไรก็ได้นะครับ โดยให้วางบนบล็อกธรรมดา 5 บล็อกนี้ฮะ แบบนี้นะฮะ แล้วก็อย่าพึ่งนะ ยังไม่เสร็จ จากนั้นให้เราวาง piston ธรรมดานะครับ ตามผมฮะ ให้วางอย่างนี้ ห่างๆหน่อยก็ดีนะครับ โดยไอ้เจ้า piston ตัวนี้มันจะหันไปที่ ไปชนกับสลามนะครับ ให้เราดูด้วยนะครับ แล้วก็วางสลามสลับกันแบบนี้ วาง piston สลามสลับแบบนี้ฮะด้านบนนะฮะ วาง observer สลับกันฮะ แบบนี้นะฮะ โดยให้ observer มัน อยู่กับสลามนะฮะ ให้มันหันอย่างนี้ฮะ เราจะได้แบบนี้ ต่อไปครับให้เราวางสลามให้วาง piston ธรรมดาครับ ให้มันหันหน้าชนกับสลามฮะ ประมาณ5ตัวมั้ง5ตัวแบบนี้นะฮะ ทีนี้เราก็วางสลาม ไม่เหมือนกันนะฮะ ดูดีๆ แบบนี้ฮะ แบบนี้นะ ต่อไปวาง observer ครับ วาง observer มันจะไม่เหมือนกัน ตัวนี้วางอย่างนี้ฮะ ส่วนตัวนี้ เราจะให้มันรัน2ตัว ให้มันหันอย่างนี้2ตัวนี้ก็ วางแบบนี้ฮะ เพื่อให้มันทำงานทีละตัวอุ๊หมด ให้มันทำงานอย่างนี้นะ ตัวนี้ก็จะทำงาน2ตัว ต่อไปครับก็ให้วาง piston ธรรมดาแบบนี้ ให้มันหันหน้าชนไอตัวปีกซ้ายปีกขวาครับ ปีกซ้ายครับปีกขวาครับผมหลง <laughs> หลงขวาซ้ายจะเป็นลูกเสือรอดอ ต่อทีนี้ก็วางสลามแล้วก็แบบนี้ฮะ แล้วก็วาง observer แบบนี้นะครับมันจะทำงานทั้ง3ตัวนะครับ เห็นไหม ต่อไปนะครับให้เราเอา piston ธรรมดาหันแบบนี้นะครับ แบบนี้นะ <coughs> ต่อไปให้วางสลามแบบนี้นะครับแล้วก็เอาบล็อกอะไรก็ได้วางแบบนี้นะฮะ จะได้แบบนี้นะฮะ ตั้งธรรมดานะ ต่อไปให้วาง observer หันขึ้นแบบนี้ฮะ แล้ว skip piston slime แบบนี้ piston slime วางแบบนี้นะฮะ ทีนี้เราจะไอตัวเนี้ยไอตัวด้านบนตรงเนี้ยมันจะทำให้ไอ piston ด้านล่างตัวนี้มันทำงานนะฮะ เราจะให้ไอตรงนี้ทำงานโดยการเอา observer มาวางด้วยอีกหนึ่งนะครับไอตัวข้างบนนี้ก็จะทำงาน ต่อไปครับให้เราวางสลามตรง slime piston ครับออกมา5บล็อก1 2 3 4 5แบบนี้นะ จากนั้น ไอตัวบล็อกที่5เนี่ยเราจะวางไอตัวทำบั๊กน้ำแข็งฮะ armor อุ้ยขอก๊อปหน่อย ลืมเอามา โดยวิธีการทำ วิธีการวางก็คือเอาบล็อกอะไรก็ได้มาค้ำแบบนี้นะครับแล้วก็เอา trapdoor เหล็ก วางเป็น slab ล่างอย่างนี้ฮะ วางหุ่น armor แล้วก็วางรองเท้าให้มันนะ ทีนี้วาง observer แบบนี้นะ แล้วก็ เราก็ต้องผลักมันเข้าไปนะครับ แล้วก็ยัน มันก็จะเข้าไปอยู่ในเนื้อสลามแบบนี้นะ จากนั้นให้วาง slime piston แล้วก็วางบล็อกออกมาอีก2บล็อกด้านละ2บล็อก5บล็อกแบบนี้นะฮะ slime piston 2ข้างนะครับแล้วก็หัน observer ขึ้นไว้ด้านบนแบบนี้ แบบนี้นะ แล้วก็วาง slime piston แบบนี้ฮะ ใส่หุ่น armor นะครับ ให้วาง slime แบบนี้นะ แล้วก็ trapdoor ล่าง ทำเหมือนกัน เพราะว่าเราต้องเอาให้มันเข้ามาอยู่ใน slime นะ ทำบั๊ก ให้มันปฏิปต่อกันแบบเมื่อกี้นะครับ ทั้งสองด้านนะ นี่ได้แล้ว แล้วก็อีกด้านหนึ่ง แบบนี้ แล้วก็ เสร็จแล้วนะครับ นี่คือหน้าตาของเครื่องทำทางน้ำแข็งครับ มันมีแค่นี้จริงๆนะครับ ถ้าใครไม่ทันก็ค่อยๆทำนะ ค่อยๆวางบล็อก ไม่ต้องรีบนะ แต่ว่าพอเรามีปีกแล้วเราจะวางเครื่องนี้ง่ายอยู่ครับ ตอนผมไม่มีปีก โอ้ลำบากมากเลย <laughs> เสร็จแล้วนะครับ เราต้องวางน้ำตรงบันไดแล้วก็วางตรงนี้ด้วยนะครับ ย้ำว่าวางตรงที่มันเว้นด้วยนะครับ ให้มันน้ำมันเต็มแบบนี้นะฮะ เต็มลักษณะอย่างนี้ ส่วนวิธีเดินเครื่องนะครับ เดินเครื่องเราก็เอา สมมติเราเดินเราก็มายืนตรงนี้ใช่ไหมนะครับ เราก็เอา slime เอ้ยไม่ใช่ เอา redstone block อะมายันตรงนี้ฮะ แล้วก็ทุบออกเลย <coughs> แต่ว่าผมมีประสบการณ์เหมือนกับตัวนี้เลย ก็คือบางครั้งอ่ะมันจะไม่ปั๊ม น้ำให้ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน นะ เราก็ต้องคอยเอามาใส่อย่างนี้เรื่อยๆจนกว่ามันจะติดนะ นี่คือความจริงนะ มันต้องทำอย่างนี้จริงๆ หรือเราอาจจะเพิ่มน้ำให้มันหน่อยก็ ลองทำไปเรื่อยๆ วางน้ำแบบนี้ครับ ย้ำๆไปเรื่อยๆ แล้วก็ลองเดินเครื่องอย่างนี้ เดินเครื่องใหม่ไปเรื่อยๆ ไซส์แล้วก็อุบัติเหตุอันที่2ก็คือสลามอ่ะมันจะติดแบบนี้แหละนะครับ ไม่ต้องตกใจครับ ให้เอา redstone มาแก้ทางโดยการเห็น slime piston เห็น piston ตรงนี้มันดัน slime ตรงนี้ แล้วก็ เอา redstone block มาวางตรงนี้ได้เลยนะครับ มันก็จะกลับเครื่องก็จะกลับไปเข้าที่เดิม อ้าว เอาใหม่เอาใหม่ วางฮะไม่ใช่ไปทุบ โอเคฮะถ้าเห็นบันไดแบบนี้ไม่ต้องตกใจครับเดินเครื่องต่อได้เลยนะครับ แล้วถ้าเครื่องมันติดแบบนี้นะครับมันใช้ redstone block ดันไม่ได้นะครับ ไม่ต้องใช้ redstone block ดันก็ได้ให้เอา บล็อก ให้เอาไฟแช็กมาแจก ตรงหน้า observer ตรงข้างบนได้เลยนะครับ ก็เป็นอันจบเครื่อง ทำทางน้ำแข็งครับ มีแค่นี้จริงๆ ส่วนไอ้บันไดด้านหน้าเห็นมันไม่เต็มบล็อกก็อย่าเพิ่งตกใจนะครับมันยังสร้างน้ำสร้างพื้นอะไรอยู่อย่าไปหาหยุดเครื่องนะครับให้เครื่องมันเดินไปเลย แล้วถ้าเกิดเครื่องมันค้างหรือ เกิดอุบัติเหตุยังไงก็ค่อยเอาถังน้ำมาเติมตรงบันได แค่นั้นเองฮะ เติมตรงบันไดแล้วก็ไอ้ช่องว่างที่มันเว้นอยู่นะให้มันเต็มแล้วหนูก็ค่อยแล้วพวกเราก็ค่อยเดินเครื่องใหม่ วิธีหยุดเครื่องก็คือเอาบล็อกอะไรก็ได้มาค้ำอย่างนี้อ๋อแล้วก็มันใช้บั๊กจากรองเท้า Frost Walker นะครับให้ไปแลกกับ NPC มาให้เรียบร้อยแล้วก็ตีใส่รองเท้าเหล็กหรือรองเท้าเพชรด้วยนะอย่าลืมจริงๆคุณต้องทุบบล็อกตัวนี้ออกด้วยนะ <laughs> ต้องทุบออกด้วยนะโอเคไหม ก็เป็นอันจบ การสอนทำ ทางน้ำแข็งนะครับผมขอให้สนุกกับเครื่องเดินทางน้ำแข็งนะครับเอาไปเล่นกับเพื่อนได้ในโลกเซิร์ฟโลก single player นะครับเซิร์ฟอะไรก็ได้ใช้ได้หมดมันไม่ใช่บั๊กทุกคนนะลองเอาไปเล่นดูขอให้สนุกนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย ส่วนตัวนี้จะเป็นเก็บตกตอนที่ผมขี่เรือกลับบ้านนะครับผมเชิญรับชมได้ตามสบายเลยครับ